ย
คือตื่นเต้นมากเพราะว่าแต่ว่าจำบุ๊กอะเป็นคนที่แบบไม่คิดว่าตัวเองจะร้องเพลงมาก่อนใช่คือร้องเพลงอะก็ให้พ่อแม่ฟังอย่างเดียวใช่พ่อแม่พี่อะไรเงี้ย
อืม อ่าอืม อืม แล้วพ่อแม่ว่าไงพ่อแม่พี่ว่าไงตอนเราร้องเพลง
ก็บอกว่าดีแต่ไม่รู้เขาอวยหรือเปล่านะเออใช่แต่ว่าเด็กๆเราเป็นคนไม่กล้าร้องเพลงแต่ว่าพอ
เออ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 อืม อืมอืม
มันเหมือนเป็นแบบ success หนึ่งในชีวิตอะเออว่าแบบหุยได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วภาพความประทับใจก็คือแบบหุยคนเยอะแล้วก็แบบ
ค่ะอืม อ๋อ จ้ะ
รู้สึกประทับใจมากครับเออแบบ
อืม
เหมือนแบบหุยคนมารอดูเราอะไรเงี้ยใช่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 
ค่ะอืมอ่ะฟอร์ดบ้างล่ะอืม
ฟอสก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าก็ไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ตมาก่อนแบบ feel เหมือนแบบเหมือนทำอะไรครั้งแรกแล้วแบบเราไม่มี
ค่ะ อืม
อืม
ประสบการณ์มันแบบตื่นเต้นมากๆแบบช่วงที่แบบเขาแบบพักกันผมก็ยังซ้อมอยู่เลยแบบ <laughs> จนแบบตอนที่
อืมอืม จ้ะ อืมอืม
run through ผมก็ซ้อมแบบตอนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตผมก็ซ้อมอะไรก็แบบตื่นเต้นมากแบบหันไปแบบตบบ่าไก่บุ๊กบ่อยมากแล้วบอก
ค่ะ อืม อืม
จริงอันนี้เรื่องจริงพี่ก๊อต
เราทำได้ เราทำได้เพื่อน เราทำได้เราทำได้เราทำได้
คือเนี่ย บุ๊กอาจจะเป็น safe zone เดียวตอนนั้นของฟอสอะเออใช่คือแบบฟอสก็จะแบบ
อืมอืม
คือฟอสเขาจะแบบเข้ามากอดทุกๆ 5 นาทีเลยแต่ฟอสจะมีเชิงนิดนึงจะ
ค่ะอืม
feel แบบว่าบุ๊กเฮ้ยอยากกอดเปล่า <laughs> อยากกอดเปล่า
<laughs> อยากกอดเขาว่าไม่อยากพูด
อยากกอดเปล่าโอเคบุ๊กก็อ๋อโอเคโอเค
อืม อยากกอดเขาแต่ไปถามเขาว่าเฮ้ยอยากกอดไหม
เออแต่ว่าเราก็แบบว่าเออเราก็แบบรู้สึกอยากกอดนะเพราะว่าแบบ
จ้ะ อืม
อ่า
มันมีกันสองคนน่ะตอนนั้น
เออเออ
เออ
น่ะเออ
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่
เพราะมันเหมือนว่าโชว์ของเราแล้วก็เหมือนซีรีส์ที่เราได้เล่นกันมามันเหมือนเราเป็น
มาก
partner กันสองคนเรารู้ใจกันอยู่สองคน
ใช่ครับ
ใช
ถึงแม้มั่นจะมีแบบเพื่อนๆมากมายที่จะได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันก็ตามแต่ว่าคนที่รู้ใจเรามากที่สุดอะมันก็คือเราสองคน
ใช่ ใช่ใช่ตอน
ใช่ครับใช่
เพราะว่าเราซ้อมกันมาเราเหนื่อยกันมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะอุ้ยพูดแล้วก็จะร้องไห้อะเดี๋ยวแบบ
นั้นครับ ใช่ครับตอน part คู่